อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีสาวสวยนะคะที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงกับคอลลี่คอลลาเจนนะคะจะเห็นผลขนาดไหนถูกใจอย่างไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังกัน
ค่ะ ใช่ค่ะพบกับคุณแพรวาพรทิพย์มานะเจริญค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
คุณ
ะ
ค่ะ
แพรวาโอ้ย
ค่ะสวยเนาะ
เฮ้ยทำไมคนที่มาออกรายการเรามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาเรา drop เลยนะ
เออทำเราแบบว่าเราต้องรีบ up ตัวเองให้ดูดีขึ้นนะ
ใช่ครับ
ต้องต้องถามก่อนว่าอาชีพตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ปกติทำอะไรอยู่คะ
อ่าตอนนี้ก็คือจะเป็นพริตตี้ เอ็ม ซีตามงานนะคะ
อื
แล้วก็จะมีเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า
ม
อ
ค่ะ
อืมื
มโหอย่างนี้ไม่มีเวลาพักอะไรป่ะคะเนี่ย
ไม่มีอะไรมีเวลาตัวเองดูแลตัวเองด้วยเหรอ
ก็ถามว่า ไม่มี <laughs> พูดได้เลยว่าไม่มีแบบไม่โกหกเลยคือไม่มีคือบางทีแบบเราทำงานแบบช่วงเช้าเงี้ยตรงตกเย็นแล้วก็อาจจะต้องเข้าไปที่ร้านเพื่อ
เอ อ เออ อืม
อ
จะไปเช็คื
ม
เช็คงานต่างๆ
ออเดอร์ต่อว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่เช็คยอดขายต่างๆคือมันก็
อ
อืม
เหมือนว่าทั้งวันเนี่ยเราต้องมีภารกิจหมดไอการ
ืม
อืม
ที่เราจะต้องไปขัดผิวอะไรเงี้ยคือลืมไปได้เลยว่ามันมันคิดไม่ได้เลยว่ามันจะมีเวลาช่วงไหนไป
อืม
แล้วจริงๆถ้าพูดถึงเอ่อ
อืม
เอ็ม ซี ห้าสิบต้องพูดถึงในเรื่องของความสวยเธอจะดูแลความสวยของตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าใช้รูปร่างหน้าตาไม่แพ้กับนักแสดงเลย
เนาะ ใช
ใช่
มี่วิธีคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนมันมีปัญหา
ใช
อ่า
มีปัญหาอะไรบ้าง
่
แตกต่างกันก็คืออย่างของแพรเนี่ยก็คือปกติเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง
อื
แล้วเวลา
อืม
ม
ที่เราออกไปออกไปตามงานเนี่ยเราจะไม่ค่อยแบบทาครีมบางทีเราลืมไงตื่น
ค่ะ
อืม
เช้าลืมแล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมผิวเราแบบเอ๊ะเราก็ต้องคอยสวมถุงน่องเนาะว่า
อืม
อ
ผิวมันจะแบบ
อ๋อ
ืม
แห้งเป็นขุยเออแต่มือเนี่ยกงแขนก็คือแบบต้องทำใจว่าเวลาคนมาจับเราเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าผิวนุ่มอ่า
ขุย มันจะไม่ลื่นอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่ไหมลูบไปแล้วไม่ลื่น
แล้ว ใช่แล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นปัญหาหนึ่งของเราแล้วรวมไปถึงแบบเราเป็นคนผิวแห้งด้วยผิวแห้งแล้วปุ๊บ
อืม ทั้ง
อืม
เนี่ย
ตัวทั้งหน้าเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาทาเครื่องสำอางอย่างเงี้ยนะเวลา
ผิวมันเป็นจะเป็นขุยตรงหน้าเวลาทาแป้งมันจะ
อืม อ๋อหน้าแห้ง
มันจะไม่ติด
ไม่ติดใช
โอ้ยเนี่ย
่
อืม
ตัวดีเลยอ่ะเวลาผิวแห้งแล้วทำอะไรก็ไม่ชีวิตไม่ดีอ่ะว่างั้นเถอะ
จริงแต่ว่านอกจากผิวแห้งเป็นขุยแล้วมันก็จะมาพร้อมกับกระ
อืม อ
และฝ้าที่เกิดื
อืม
ม
ขึ้นง่ายกว่าคนผิวมันหรือผิวผสม
ใช่ใช่ใช่
อ่าซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตรงหน้าเราเนี่ยบางทีเรา
อืม
อืม
โดนแสงแฟลชต่างๆที่เราเวลาไปตามงานมันก็จะเกิดพวกรอยดำรอยกระ
จุดด่าง
อ
อ่า
ดำฝ้ากระ
ืม
ใช่มัน
มาก่อนวัยกันควรของชาของเรา
โอ้โห มากันเต็มเหมือนสาวฝรั่งเลยค่ะเออมันก็
อืม
อืม
เลยจะเกิดปัญหาตรงนี้ก็คือเราก็จะมีวิธีแก้ไขคือบางทีก็ลองใช้ครีมบ้าง
อืม
อ่า
ก็คือใครบอกว่าดีก็ใช้แต่คือบางที
ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนแล้ว
มาต้องบอกว่ามาคือเหมือนเป็นผู้หญิงมาคุยกันนะก็คือแล้วมันแชร์ประสบการณ์คือ
เออเออ
เออ
ใครว่าครีมดีเนี่ยลองมาบางทีเขาดีกับหน้าเขา
ลองหมด
แต่ไม่ดี
แต่มันไม่ match กับหน้าเรา
ไม่ดีกับเรา
อ๋อเออเออมันเป็นเป็น
เราก็ใช้ไม่ได้ผลเสียเงินกับเรื่องพวกเนี้ยเยอะมาก
พวกตามเคาน์เตอร์แบรนด์บางคนแบบว่าไปซื้อแบบเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆนะ
อ๋อใช่
ก็แพ้อย่างพี่เป็นต้น <laughs> แพ้ของแพง <laughs> จริงๆแพ้ของแพงใครว่าแบบดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ใช้ไม่ได้
<laughs>
อ่า
แต่คนแต่คนอื่นดีทำไมคนอื่นดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่มัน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 ไม่
เออ
แบบแต่ละคนไงไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกันใช่เพราะ
พื้นผิวเราไม่เหมือนกันเนาะ
กัน
เพราะว่าส่วนผสมของตัวครีมแต่ละตัวเนี่ย
อืม อืม
บางทีเราใช้ถูกกับครีมที่ผสมผสมของอันนี้จาก
ไม่เหมาะกับสภาพ
อืม
ธรรมชาติ
ผิวของเราอะไรอย่างงี้อืม
อ่าใช่มันก็เลยทำให้บางคนใช้เหมาะหรือไม่เหมาะ แต่ว่าบางทีเนี่ยด้วยด้วยอาชีพส่วนใหญ่บางทีอาจจะแบบเร่งรัดนิดนึง
อืม อืม
การทาครีมเนี่ยมันมันช้าเห็นผลช้า
เออ
อืม
บางอ่า
อยากแบบเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
อ่าถามว่าเคยไหมที่ไปฉีดฉีดกลูต้า
เออเออเคยไหมเคย
เออเออ
เคยไหม
ไหมเคยไหม
เคยไหมคะ
เคยอันนี้ยอมรับจริงๆว่าเคย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไปฉีดครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามันมันไม่รู้สึกอะไร
มันเจ็บไหมอะเจ็บไหมอะ
เจ็บนะก็คือเหมือน
ฉีดตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงนี้
ฉีดเข้าเส้นเลือดเลย
ตรงนี้อืม
ใช่
จริงๆพี่วิเคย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 ได้สัมภาษณ์คุณหมอนะเขาเคยทำรายการสุขภาพเขาบอกว่าฉีดเข้าเส้นนี่อันตรายมากเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเป็นเออเขาเรียกมะเร็ง
อ๋อ
อืม
อืม
เออ
ฉีดไปครั้งเดียวเอ๊ะเราก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรแต่เขาบอกว่าต้องฉีดเรื่อยๆๆไม่เอาละพอละครั้งเดียวเจ็บ
พอ
เออ
ตัวพอ
แพงด้วยใช่ไหมได้ข่าว
แพงเออแพงไหมแพงไหม
รู้ได้ยังไงมันก็คือเรา ก็ซื้อตัวยามาก็หลายพันอยู่นะ
หลายพัน
อือหือ
อ่าหลายพันอยู่
แล้วก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแบบว่าฉีดให้เราอีกถ้าใครก็ไม่รู้ฉีดให้เรามีผลแบบว่ากับสุขภาพเราตามมาด้วย
ใช่แต่แต่ว่าถามว่ามันอันตรายไหมไม่แนะบอกว่าสาวๆเนี่ยไม่ไม่แนะนำนะ
อืมไม่
อืม
ว่าให้ให้ไปไปทำเพราะตรงเนี้ยเนี่ยมันต้องประกอบกับหมอที่เขาคอย
แนะนำเลย
อืม
ดูแลพิเศษ
อืม
คือบางทีบางคนอาจจะไปฉีดกับหมอแต่คือโอเคถ้าถ้ากับหมอมันก็จะเป็นกลูต้าที่แบบโอเคผ่านผ่านมาตรฐานหรืออะไรก็ตามแต่แต่ถ้า
อืม
อืม
ไปแบบตามแบบไปหิ้วไปอะไรอย่างงี้ไม่ไม่แนะนำ
แต่ในระยะยาวแต่ในระยะยาววิมองว่าถ้ามันเข้าไปในเส้นเลือดมันเร็วมากไงมันเข้าไปในเส้นเลือดคือมันเร็วแล้วก็มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรคืออย่าวิว่าอย่าเสี่ยงเลยว่ะ
อืม อืม
หลอดเท่านี้
มันทางตรงเกินไปอ่ะ
เออมันตรงเกินไปในความ
<laughs> หลอดอย่างนี้เลยหลอดเท่า
เออ
รู้สึกเรา
นี้เลย
อ่ะ
แล้วก็เออ
กลับมาในเรื่องของการดูแลตัวเองลองมาหลากหลายวิธีแล้ว ทำไมถึง
ทำไมถึงเจอ
ตัดสินใจเลือก
เออ
คอลลี่คอลลาเจนเป็นตัวช่วยในเรื่องความงาม
ก็คือ ด้วยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทานพวกอาหารเสริมนะคะที่มันเป็นเม็ดเนี่ยมันจะมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแบบละลายช้านิด
อืม
อืม
นึงเวลาร่างกายมันดูดซึมช้าแต่ตัวเนี้ยคือคอลลี่คอลลาเจนเนี่ยคือรู้มาเหมือนกันว่าคอลลาเจนเนี่ยร่างกายมีอยู่แล้วล่ะนะคะแต่ว่าเขาก็จะบอกกันว่าเอ๊ะคอลลาเจนเนี่ยมันมีในร่างกายแต่ยี่สิบ
อ่า อ่า
up เนี่ยนะคะมันก็จะผลิตน้อยลงอันนี้คือเราเราทราบเพราะเราทำงานใน
อืม อ่
อืม
เรื่องของความสวยความงามเรา
าแล้ว
อ่าใช่ใช่
รู้ นะคะเขาบอกเออมันน้อยลงแต่คือเราตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าน้อยลงมันคือยังไงมันจะ
ค่ะ มันจะน้อยขนาดไหน
เออ
อ่
มันจะทำให้เราเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
า
ยังไงแต่พอบอกเออพอเราเอออยู่มากขึ้น
เออ พอถึงเวลาที่มันจะต้องรู้แล้ว
<laughs> ถึงเวลาของมันนะถึงเวลาของมันเราก็จะรู้สึกว่าเออผิวเราเนี่ยมันแบบเอ๊ะริ้วรอยเริ่มมาเวลาแบบหน้าบึ้งหน่อยนึงเริ่มบุ๋ม
เออ เนี่ยแหละ
เออ
ตรงนี้เริ่มบุ๋มเริ่มอ่า
อ๋อเริ่มมีเส้น เริ่มมีหนวดแมว
มันอ่าหนวดแมวก่อนแล้วก็จะเริ่มมาตรงนี้มาบุ๋ม
เออ
อืมอืม
ตรงนี้เวลาเราแบบโกรธโมโหมันจะขึ้นอ่ะ
อ๋อคิ้วขมวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ามันจะขึ้นง่ายมากแล้วคือทีนี้ปุ๊บเราก็แบบเออเราก็มาย้อนนึกเออเราเคยเราเคยรู้มานี่มาคอลลาเจนเนี่ยมัน
อืม
เออเออ
มันดี แบบว่าเออมันช่วยในเรื่องของผิวพรรณให้มันยืดหยุ่นดีขึ้น
อืม
จนวันหนึ่งก็คือไปไปดูแบบ
อืม
ตามแบบอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกตามอินสตาแกรม
อ่า
อ่
นะตอนนี้สาวๆฮิต
ฮะ
า
มากนะคะ
ฮิตฮิตฮิต
ก็คือเวลาจะดูอัปเดตสินค้าหรือความสวยความงามคือดูจากตรงนี้แล้วก็เห็นเจ้าตัวนี้เลยคอลลี่คอลลาเจนแล้วก็เอ๊ะ
ค่ะ
เอานะเราลองดูดีกว่าว่ามันจะเห็นผลไหมเพราะเราลองมาทุก
อืม
ขนาดมาหมดละเออทุก
ทุกอย่างแล้ว
คือจะลองอีก
ขนาดละ
จะลองอีกสักอย่างหนึ่งโอ้มันจะเป็นไร
สักอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรไป
อ่าถูกนะคะตัวนี้ก็เลยไปลองมาพอลองปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมีตั้งหกพันมิลลิกรัมตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าไอ้หกพันมิลลิกรัมเนี่ยมันเยอะมันสามารถทำอะไรได้
เออ อืม อืม
คือจริงๆแล้วบางทีเวลาเราจะเลือกทานอาหารเสริมมันเราไม่รู้ไงว่าเราควรจะบริโภคเท่าไหร่
อืม
เท่าไหร่ใช
อืม
อย่างไรอะไรเงี้ย่เป็นน้อยไปไหมมากไปเปล่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเราศึกษามาแล้วว่า
อือหือ
หกพัน มิลลิกรัมนี่คือเพียงพอต่อหนึ่งวัน
ใช่ก็คือเขาบอกว่ามันจะทำให้แบบมันฟื้นฟูเราเร็วมากอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ อืม เออ
เราก็เลยไปเจอตัวคอลลี่คอลลาเจนมาปุ๊บเราก็เลยแบบเออเรามาดูแล้วก็ลองดูรีวิวคนอื่น
อืม
อ๋
แอบไปเห็นแอบเห็นรีวิวคนนี้ด้วย
อ คือ ไม่อยากไม่อยากทดลองด้วยตัวเองก่อนคือต้องดูชาวบ้านเขาก่อนว่าเขาเห็นผลจริงไหมคือ
นิสัยเหมือนกันเลยค่ะแอบส่อง
ให้คนอื่นเป็นหนูทดลองก่อนอะไรอย่างงี้
ต้องส่องชาวบ้าน
ถูกต้อง
เออ
ชาวช่องเขา
ไปแอบดูของเขามาแล้วก็ดูว่า
เออ
ค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็เริ่ม
before after เป็นยัง
อ่ะเราก็เริ่ม
อ่า
ไง
มั่นใจแล้วเราก็แบบ
อืม
แต่มันก็มาติดนิดนึงเอ๊ะเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าอ่ะ
อ่
อ่
ขาว
า
า
ขาวอยู่แล้วแล้วแบบว่ากินแล้วจะขาวขึ้นหรือเปล่า
เออ
เออ
ทีนี้เราก็ลองเองลองเองเนี่ยพูดตรงว่าในเจ็ดวันเนี่ยมันสามารถทำให้แบบผิว
เจ็ดวันเองเหรอ
ใช่ตัวนี้นะถ้ากินคอลลี่คอลลาเจนเจ็ดวันเนี่ยมันสามารถทำให้เห็นผลได้จริง
ค่ะ
อืม
คือใครใครที่บอกว่าเอ๊ะฉันกินมาเจ็ดวันละแต่ฉันรู้สึกว่าทำไม
อืม
มันไม่ขาวใส
เออมันยังไม่ได้สักที
เราอย่าไปเราอย่าไปดูคนอื่นเราอย่าไปทักว่าเออรอคนอื่นมาทักเราดูสังเกตตัวเองก่อนสังเกตอย่างแรก
อืม
อืม
สังเกตว่าเอ๊ะตรงรอยนาฬิกาเนี่ยปกติเราใส่เนี่ยมันจะเอขาวกับ
เออเออเคย
อืมเออ
ดำ
เออเป็นเป็น
ใช่ใช่
อัน
เป็นเป็น
เป็น
นี้กินเจ็ดวันปุ๊บเราไม่ต้องถามใครว่าเราผิวใสขึ้นไหม
เป็น สังเกตจากรอยนาฬิกานี่แหละ
สังเกตเลย
ใกล้ตัวมาก
เริ่มสีใกล้เคียงกันมากหลังจากนั้นดูต่อใครที่มีสิว
อืม สิวที่หลังเห
ที่หลัง
อ่ะมีสิวหรือว่ามีรอยดำ
รอ อ๋ออ๋อ
รอยดำสิวที่เราแกะมาเนี่ย
อ่า
เออ
สังเกตง่ายเจ็ดวันกินเลยกินปุ๊บเนี่ยจับดูเนี่ย
มันจางลงอ๋อ
มันจะไม่ขึ้นแล้วมันแล้วมันไม่ขึ้นด้วยแล้วมันจะจางลงคือให้สังเกตในตัวเราก่อนสองอย่างนี้เลยคือที่
เออ
อืม
อืม
เห็นง่ายๆเลยคือบางคนน่ะมันจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
การพัฒนาของผิวสีผิวเนี่ยบางคนแบบเอ้ยฉันขาวเร็วอ่ะฉันเจ็ดวันฉันขาวขึ้น
อืม เออ
คือแต่ละคนดูดซึมไม่เท่ากัน
บางคน อ่าบางคนมันไม่ค่อยทำไมฉันยังไม่ใสแต่เราลืมสังเกตว่าไอ้สิ่งที่เราเคยเป็นรอยแผลรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
มันจางลงจริงๆ
ค่ะ
อืมแล้วแบบว่าดูใกล้ๆอย่างเงี้ยคือผิวดีมากแล้วก็แบบว่า
ใช่
ผิวลื่นมากคือทานมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
เออ ค่ะ
ตัวนี้ก็ทานมาเรื่อยๆ ตอนนี้ประมาณเข้าแบบยังแบบจะสามเดือนแล้ว
อื
สามเดือนแล้ว
อ่า
ม
นะคะแต่แต่บอกได้เลยว่าใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะมีผิวขาวแบบ
เออ
อืม
จากภายในสู่ภายนอกแบบใครก็เป็นเจ้าของได้แบบไม่ต้องเจ็บตัว
อืม อืม หน้าเด็กแบบนี้แหละเอาพูดง่ายๆกา
เออ
เออ
รันตีด้วยความหน้าเด็กแบบนี้
โอ้ยแต่จะบอกว่าหน้าเด็กจริงๆนะ
เออ
เด็กมาก
เออ
แอบแอบกระซิบอายุได้ไหม
เด็ก อะถามได้ไหม
อายุเท่าไหร่
ก็จะสามก็ยี่สิบกว่าจะสามสิบ
อ๋อจะ
เออ ไม่อยากพูดเรื่องอะถ้าไม่อยากพูดเรื่องอายุเพราะว่าสาวๆพูดเรื่องอายุนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าทำร้ายจิตใจมากแต่ว่าแอบบอกไว้ก่อนเพราะว่าคนจะไม่เชื่อไงเฮ้ยเอาคนอายุน้อยๆมาหรือเปล่าแต่
ใช่ แต่ว่า เออ อ่
อ่า
จริงๆแล้ว
า
อายุเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
ก็เฉียดจะเฉียดเลขสามแล้วแต่หน้าเด็กเหมือนยี่สิบอะไรอย่าง
นะ
เอ่อผ่าน
งี้
เออ
เบญจเพสมาแล้วนะคะ
เออ
ค่ะก็
ค่ะ
เอออยากจะรู้วิธีการทาน
อ่า
ว่าทานยังไงทานเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะมาบอกนิดนึงบอกสูตรนิดนึงก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ว่าเจ็ดวันสามารถทำให้แบบผิวเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
คือตัวคอลลี่คอลลาเจนเนี่ยหนึ่งซองมันจะมี หกพัน มิลลิกรัม
ค่ะ
อืม
แล้วเจ็ดวันเนี่ยเราโดบไปเลยวันละสองซอง
ทานได้เลยเหรอ
อืม
ทานเลยก็คือตื่นเช้าปุ๊บ
ปลอดภัย
หั่นแก้วน้ำมาหยิบเทน้ำปุ๊บใส่คอลลี่ผสมกินน้ำเลย
อ๋
อ๋อ
อ่าตื่นเช้าปุ๊บหนึ่งซองเสร็จ
อ
ค่ะ
ปุ๊บพอก่อนจะนอนเนี่ยแหมขอสวยก่อนนอนไม่ต้องมาร์กหน้าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นหยิบ
แหม
ค่ะ
น้ำมาคอลลี่ผสมชงกินจบ
อ่
ง่ายแค่
เจ็ด
า
นี้เอง
วันแรกใช่
แค่นี้เองตื่นขึ้นมาก็สวยใส
อือหือ
ภายในเจ็ดวัน
รสอ่ะ
อ่านะคะเจ็ดวันเจ็ดวันแรกเนี่ยสองซอง
เออ ค่ะ
มันจะทำให้เห็นผลเร็วขึ้นแต่ใคร
อืม
อืม
ที่บอกว่าแบบมีปัญหาแบบไม่เยอะมากแต่แค่อยากให้แบบดูใสค่อยๆใสขึ้นอ่า
อืม บำรุงไปอ่า
อืม
ก็วันละหนึ่งซองได้แต่แบบ
อืม
อืม
ว่าใครที่แบบแหมฉันอยากจะเชื่อฉันอยาก
ใส่เร่ง เร่งด่วน
อืม
เออฉันอยากจะ
อยากลองอ่ะพูดง่ายๆอยาก
ไม่เชื่อเออ
พิสูจน์
อยากท้า
อ่าใช่อยากท้าพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันจะได้ยังไงเออก็ต้องลองเจ็ดวันแบบ
อยากท้าอืม อืม
อ่า
นี้เลย
อืม นะคะ
นะ
อ่ะ พูดถึงเรื่องของความประทับใจสักนิดหนึ่งประทับใจอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็คือประทับใจตรงที่ว่ามันช่วยในเรื่องของผิวเนี่ยได้จริง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัวและที่
อืม
อืม
สำคัญคอลลาเจนอ่ะ
ไม่เปลืองตังค์ด้วย
<laughs> คอลลาเจนเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเพราะร่างกายมีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าคือร่างกายดูดซึมขับถ่ายออกมาไม่เป็นพิษกับร่างกาย
อืม อืม
สองเนี่ยประทับใจตรงที่ว่าคอลลี่คอลลาเจนเนี่ยเขาได้อย.ด้วย
อืม คือ
อ่า
อืม
ปลอดภัย
ปลอดภัยร้อย
ไม่มีผลข้าง
คือเขาบอกว่าผ่าน
เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย.ไทยเนี่ยเหมือนผ่านอย.รอบโลกละ
อืม
อ่า ผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจเลยว่าโอเคเราทานไปมันไม่มีผลเสียอยู่แล้วนะคะก็อยากให้อ่าสาวๆนะคะที่บ้านไม่ว่าจะเป็นนะคะน้องๆวัยสิบแปดหรือว่าจะเป็นนะคะสาวๆวัยทำงานนะคะหรือจะเป็นแบบอายุเยอะหน่อยมีปัญหาเรื่องผิวใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ
จริงๆ ตั้งแต่เด็กๆ
้
ต้องเริ่มดูแลผิวตัวเองได้แล้วนะเพราะว่าไม่งั้น่ถ้าปล่อยให้ระยะเวลามันสะสมยาวนานมันจะแก้ลำบาก
ใช ใช่แก้ยากมาก
นะคะ อ่ะว่าแล้วพูดในเรื่องของโปรโมชั่นกันดีกว่าเดี๋ยวดูดัดค่ะ อ่า
ได้เลยค่ะก็ปกติเนี่ยพี่แพรวาซื้อราคาเท่าไหร่คะ
ปกติแล้วเนี่ยซื้อตามหน้ากล่องเลย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
อืม
จะเสียใจและร้องไห้มาก
ถ้าถ้าได้ฟังวันนี้จะรู้ว่าราคาพิเศษจริงๆนะคะ
ต้องรีบถอยกลับบ้านไปเลย
อ่า
ใช่
เดี๋ยว
อืม
จาก
เอากลับบ้านสิบกล่องเลย
อ๋อสิบกล่องก็ได้เลย
อ่ะ อ่ะ ขอฟังโปรโมชั่นดีๆมาบอกก่อน อ่ะ
ค่ะก็จากปกตินะคะราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเราไม่ขายค่ะ
ค่ะ
เราขายเพียง สองพันหนึ่งร้อย บาท
อืมลดไป
โหลดไปตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห
เท่านั้นไม่พออย่างนั้นถ้าลดแค่นั้นเนี่ยไม่ใช่รายการสวยใสด้วยคอลลี่ค่ะ
ค่ะ
เรามาลดให้เหลือเพียงสามกล่อง ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
อืม ตกกล่องละประมาณ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห ก็คือยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะนะคะ
ใช
ถ้าอ่ยาก
ค่ะ
สวยก่อนใครก็รีบโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ
เพราะว่า จะไปรอให้เพื่อนสวยแบบว่าเพื่อนให้รอให้เพื่อนทานก่อนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะสวยก่อนเราต้องสวยพร้อมๆกัน
ใช่ เราต้อง ในแก๊งเราต้องสวยพร้อมๆกันนะคะ
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแพรวานะคะ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้เราฟังกันค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
เอาละค่ะ เวลาของรายการสวยใสด้วยคอลลี่หมดลงไปแล้วนะคะ วันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ